ยกต่อมาสวยเลยครับเอาละครับเอาแล้วแตะลอดโอ้โหการนรินทร์พลาดแล้วโดนไหมโอ้เรียบร้อยครับ โอ้โหการนรินทร์ถาวรศักดิ์ครับโดนหลอกลูกนี้เสียผู้เสียคนแล้วครับแล้วก็เป็นลูกที่2ของเลสซี่อโปครับ เนี่ยครับดูจังหวะจุดเริ่มต้นก่อน
บอลจากทาคุอิโตะนะครับยกให้ไม่ล้ำหน้าอยู่แล้วครับแล้ว โอ้โหแต่ลอดขามาเลยครับแล้วเลือกมุมเลยครับเสาไกล ตัวซ้อนไม่มีนะครับแม่ เซนเตอร์เนี่ยบีบเข้าไปตรงกลางครับ แล้วโล่งเลยครับแบ็คขวาก็หายครับ เลสลี่เลือกเสาไกลเลยครับ
ตัดมาก็เป็นบุรีรัมย์ครับทำเกมบุกขึ้นมาของนฤบดินทร์เปิดเรียดลูกนี้ติดไอแซคฮอนนี่ เก็บได้ที่คาวซิช หยอดมาใหม่ติดฮอนนี่ไต่ยังกายิงแล้วเลยแล้วเรียบร้อยครับโอ้โหสวยจริงๆครับ Guilherme Bissoli ครับเปิดจังหวะแรกไม่ดีแล้วครับเก็บได้ที่คาวซิช หยอดมาติดไฮแซคฮอนนี่มงสกัดเข้าทางโอ้โหตีลังกานี่ต้องวิ่งย้อนหลังมาตีลังกาด้วยเลยครับลูกนี้ของบิสโซลี่ครับ แล้วสามเหลี่ยมเลยครับจ่ายมาให้กับบิสโซลี่ เป็นณัฐพัฒน์ถึงก่อน บอลกลับมาเป็นศุภชัยเลือกยิงไกลสวนแล้วลูกนี้แล้วเรียบร้อยครับโอ้โห ยิงไกลเกือบครึ่งสนามศุภชัยใจเด็ดครับ จ่ายลูกนี้แม่จากภาพนี้ไม่น่าจะล้ำนะครับนี่ครับออกมาสกัดนะครับณัฐพัฒน์ ศุภชัยพักอกแล้วมองเห็นเลยครับแล้วยิงบอลพุ่งๆด้วยครับ เช็ดคานเข้าไปเลยครับ
คือพยายามที่จะถอยกลับมาแล้วนะครับแต่ดูศุภชัยครับน้ำหนักช่างทองจริงๆครับเท้าจังหวะนี้ โอ้โหมันเช็ดคานบนเลยครับ
เลือกจ่ายมาตรงกลางทำชิ่ง 1-2 กันแล้วคืนกลับมาสวยเลยครับลีล่ายิงลูกนี้1-0ครับชลบุรี FC ครับ
ดูจังหวะนี้อีกทีครับแทงเข้ามาตรงกลางแล้วทำชิ่งกันมาครับโอ้โหเหนือเลยครับ ยิงง่ายๆเลยครับ
เคาะ 1-2 1-2 กันนะครับแล้วมาถึงลีล่าก็จังหวะเดียวหมดเลยครับไม่ต้องจับครับ
เจริญศักดิ์เปิดจอดมาลูกนี้เอาถึงเชปวิชแล้วได้ขวาลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห2-2ครับเชปวิชครับยิงใส่ Nakhonpathom อีกแล้วครับ ตรงนี้ ไม่ล้ำครับเคลียร์ไปแล้วนะครับดูนี่ครับว่าช่องของปริญญากับ เลืองชัยครับพักอกเสร็จแล้วยิงสวนตัวพัฒนชัยโอ้โหปริญญาหาบอลไม่เจอครับเรียบร้อยเลยครับ